สวัสดีค่ะ แม่ปอเองนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ เราไปทำงานด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะไปรับงานที่ไหนกันบ้างเนาะ เดี๋ยวเราดูไปก่อนนะคะ แม่ก็อาการยังทรงๆอยู่นะคะ ก็เลยพากในไม่เต็มเสียงเต็มคำได้ไม่สมองเบลอนะคะ <laughs> ก็ช่วงเช้าที่แม่ไปทำงานคือออกบ้านตั้งแต่ 6:15 นะคะ <coughs> ก็บางทีก็ออกสายค่ะ เป็น 6:30 ด้วยบางทีนะคะ บางวันนะ อย่างเช้าๆอะค่ะ ทุกคนน่ะที่สั่งจาก LINE MAN ในแอป LINE MAN ก็จะเป็นพวกโจ๊ก ข้าวต้มเลือดหมูนะคะ หรือว่ากาแฟนะคะ ก็ทานอาหารกันเบาๆค่ะ จากนั้นสายๆอะ แม่ก็เริ่มทานข้าวตั้งแต่ 9:30 ถึง 10 โมง เพราะเช้าๆแม่จะกินอะไรไม่ค่อยลงค่ะ จะใส่กินสายๆเอาค่ะ เพราะว่าเราขอรับงานช่วงเช้าก่อนนะคะ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นอาหารตรงร้านป้านะคะ ตรงถนนสารกลางนะคะ จากนั้นแม่ก็นั่งได้ <laughs> พากยังไม่ทันไร ได้งานอีกแล้วค่ะ ได้งานไปส่งแถวบ้านตัวเองนะคะ นี่ค่ะ หมู่บ้านทอฟฟี่ อย่าว่ากันนะคะ แม่ขับรถสวนทางคนอื่นเขา เพราะบางทีเราไปไกลเกินนะคะ แต่ว่าตอนที่แม่ขับอ่ะ แม่ก็ระวังสุดๆเลยนะคะ สุดๆไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้งานห้างแล้วนะ ได้งานห้างค่ะ เป็นรับ MK นะคะ รับ MK เลย มันรอนานนะคะ ทุกคนก็เลยแต่งองค์ทรงเครื่องก่อนเข้าไปรับค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเจอผู้ชายค่ะ <laughs> เผื่อเจอผู้ชายเราจะได้ดูดีมีชาติตระกูลเลยนะคะ แล้วก็นะแต่งตัวให้ดีค่ะ คิ้วไม่มีช่างมันค่ะ ขอให้ทรงผมผ่านก่อนนะคะ คิ้วไว้ทำทีหลังได้ค่ะ เดี๋ยวเรามีเงินแล้วเราไปทำคิ้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เคลียร์ตัวเองก่อนค่ะ กินน้ำกินท่าให้มันดูเรียบร้อยก่อนนะคะ เห็นไหมคะ น้ำเนี่ยคือเย็นตลอดทุกคน เห็นไหม แม่พกถุงแบบเก็บความเย็นไว้ค่ะ อันนี้เป็นช่วงบ่ายแล้วด้วยนะ น้ำยังเย็นดูสิคน ทุกคนดูสิคะ เย็นไหมคะ เย็นค่ะ แม่เอาน้ำประมาณ 3-4 ขวดต่อวันนะคะ บางทีกินไม่เยอะ เพราะว่าบางทีเราเข้าห้องน้ำ เราหาที่เข้าห้องน้ำยากอะทุกคน ใช่ไหม ไรเดอร์ทุกคนอะ บางทีห้องน้ำก็มีให้เข้าแถบ แต่ว่ามีงานก็เลยยังไม่ทันเข้านะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป MK แล้ว อ้าว ตัดภาพแล้ว <laughs> อยู่มาบ้านละลินแล้วค่ะทุกคน อยู่หมู่บ้านละลินแล้วนะคะ อ้าว ตัดภาพอีกทีนะคะ ตอนนี้นั่งรองาน อ้าว งานเข้าค่ะทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่ได้พักนะคะ ได้พักค่ะทุกคน แต่ว่าเผอิญว่าตอนที่แม่ถ่ายก็เป็นช่วงที่แบบงานมาพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่บรรยากาศของสวนสมเด็จนะคะ ซึ่งน้ำลดไปแล้วทุกคน น้ำลดไปเยอะแล้ว โอ้ยขอโทษค่ะ เสียงไลน์มา ตอนนี้แม่มารับชาตามือนะคะ ในห้างโรบินสันนั่นเองนะคะ นี่ค่ะเป็น ตอนนี้ตัดภาพแมคโครแล้วค่ะ อันนี้ค่ะกลับเข้าเมืองค่ะทุกคนไปส่งของมาที่แยกสตาร์ไลท์ค่ะกลับเข้าบ้านซื้อของซื้ออะไรเสร็จ บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ